หยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เคนเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้มันแย่งโทรศัพท์พี่ไปอะ
งั้นเดี๋ยวน้องไปช่วยตามโทรศัพท์นะ
เออไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ก้าพี่ก้า พี่ก้า สับห้าสับพี่ก้าดูนี่สับสับสับ
โทรศัพท์เหรอ ปุยฝ้าย น้องไปเก็บมาจากไหน
เก็บเก็บเก็บมาได้เก็บโทรศัพท์เก็บเก็บนี่
ปุยฝ้าย น้องเก็บมาแล้วน้องเอากลับมาทำไมทำไมไม่เอาไปคืนให้เจ้าของหรือว่าน้องไปขโมยมาใช่ไหมรีบเอาไปคืนให้เจ้าของเลยนะ
<laughs> เก็บมาได้เก็บโทรศัพท์แล้วเอามาให้พี่ก้า ไม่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 ได้ขโมยเลย
ปุยฝ้ายนี่ทำไมน้องกลายเป็นคนแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนพ่อสอนเราว่ายังไงปุยฝ้ายยังจำได้ไหม เก็บมาได้แล้วก็ห้ามเอามาสิอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ห้ามเอา
จ้ะ แต่ว่า ถ้าเรามีโทรศัพท์อันเนี้ยเราก็โทรหาแม่ได้ไงเราก็จะได้โทรหาแม่แบบโทรหาแม่บ่อยๆเลยแล้วก็ใช้เครื่องนี้โทรไง
ปุยฝ้ายแบบนี้ก็ไม่ได้นะเราจะเอาโทรศัพท์ของคนอื่นไม่ได้อีกอย่างแม่ไม่สนใจเราแล้วนะเราจะโทรหาแม่ทำไมอ่ะ
พี่เคน พี่ดูนั่นสิเด็กคนนั้นใช่เด็กคนที่เอาโทรศัพท์ของพี่ไปหรือเปล่าคะ
ใช่ คนนั้นแหละ
นี่คุณ รีบเอาโทรศัพท์ของพี่ชายฉันขึ้นมาเลยนะไม่งั้น